สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับ ก็จะมาพูดถึงสิ่งที่ น่าจะมี นะครับ ในการขับขี่มอเตอร์ไซค์ของเรานะครับ สิ่งที่น่าจะมีก็คือ สิ่งที่เตรียมไว้กับเหตุการณ์ล่วงหน้าที่มัน ไม่อยากจะให้เกิดขึ้นนะครับ ก็คืออุบัติเหตุนะครับ เอ่อสิ่งที่เราควรจะมีนะครับ ถ้าสมมติมีตังค์เหลือนะครับ ไปทำประกันอุบัติเหตุไว้นะครับ เพราะว่ามันคุ้มครองดีมากครับ ผมเคยประสบอุบัติเหตุครั้งหนึ่ง เอ่อเนี่ยไปถือบัตรใบเดียวเข้าไปนี่หมอแทบจะอุ้มเลย <laughs> เป็นนิดเดียวแต่หมอดูแลรักษาดีมากครับ และถ้าสมมุตินะครับ เราจ่ายเบี้ยประกันไปเนี่ยตรงนะครับ ถ้านอนโรงพยาบาลเนี่ย เราก็ขาดรายได้ใช่ไหมครับ แต่ประกันชดเชยให้เราเนี่ย วันหนึ่ง พันกว่าบาทนะครับ นานสูงสุดเป็นเดือนเลยนะครับ แต่ถ้าเสียชีวิตมาเนี่ย ไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาท ซึ่งผมก็ว่าค่าเบี้ยประกันเนี่ย ปีหนึ่งมันก็ตกวันหนึ่งไม่กี่บาทครับ ไม่ถึงสิบบาทด้วยครับ ถ้ามันตังเหลือๆก็ควรจะทำไว้นะครับ มันมีไว้ดีกว่า ไม่มีครับ เหมือนเหมือนเวลาตอนมันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วเรา แล้วเราก็ไม่รู้อะครับล่วงหน้า มันก็พูดถึงมันก็คุ้มไหมถ้าเกิดอุบัติเหตุมา มันก็ มันก็ช่วยเราได้ประมาณหนึ่งอะครับ ช่วยเราได้เยอะเลย ไม่ใช่ประมาณหนึ่งเพราะว่า เอ่อค่ารักษาพยาบาลเดี๋ยวนี้มันก็ค่อนข้างแพงนะครับ ในโรงพยาบาลดีๆ แต่นี่เราสามารถเข้าโรงพยาบาลดีๆ ได้เลย แล้วก็มีชดเชยเงินที่เรา เสียรายได้ไปวันวันหนึ่งนะครับ เบี้ยประกันก็มันก็ถือว่า เราก็พอจ่ายได้ครับ ถ้าเทียบว่าเราหาเงินวันหนึ่ง สามสี่ร้อยนี่เราทำได้สบาย พอเบี้ยประกันเนี่ยมันตกปีหนึ่ง ไม่ พันพันพันกว่าบาทไปจนถึงสามพันกว่าบาทเนี่ยก็ สบายแล้วครับ อ่าถ้าตอนนี้ ใครที่มีประกันอุบัติเหตุเป็นลูกค้าเก่าอยู่เขาก็แถมประกันโควิดให้อีกนอนโรงพยาบาล ได้อีกวันละแสน ถ้าเอ้ยได้ขอโทษครับผมพูดผิด ถ้าเป็นโควิดเนี่ยตรวจเจอเขาให้แสนหนึ่งแล้วก็นอนโรงพยาบาลเพราะโควิดเนี่ยให้วันละพันสิบห้าวัน ผมก็เลยว่า เอ๊ะทำประกันไว้มันก็ดีดีกว่าไม่ทำนะครับ มันไม่เกี่ยวกับว่าคุ้มไม่คุ้มนะครับ มันเกี่ยวกับว่าตอนมีอะไรมาเราเนี่ย มีอะไรคุ้มครองเราหรือเปล่านะครับ ครับผมก็แต่ขับรถก็ระมัดระวังกันครับ ไม่เกิดอะไรขึ้นดีที่สุดครับ คลิปหน้าผมจะพาไปดูที่ตลาดพูนทรัพย์นะครับ ถ้าเห็นมีข่าวแว่วๆมาครับ อันนี้ไม่รู้ข่าวเลยหรือเปล่านะครับ ว่าเดี๋ยวพูนทรัพย์จะเปิด เดี๋ยวผมจะพาไปดูพวกอะไหล่แต่งรถชุดสีอะไรต่างๆนะครับ ถ้าสนใจรบกวนกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ